คนเดียวเลยค่ะ ไอ้กิน ป้านั่งกับลูกสาว
อ่ะเจด้าขึ้น เจด้าขึ้นก่อน เหยียบโอเค แป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย ตามมานะ
ดึงกระโปรงขึ้นมันจะเข้านั้นดึงขึ้น อ้าวเหยียบ ไปครับ มองกล้องขวามือ เดินเดิน โอ้มีรถนี่ด้วย
โอ้โหแบบนี้
มองกล้องมองกล้อง โอ้ โหเห็นภูเขาเมฆเลยนั่น มาตังด้านนี้ กี่คัน
คนละ 20ค่ะคนละ20นับเลย
นับคนใช่ไหม6 คน เด็กคิดไหมคิดเด็กฟรีครับผม
เด็กไม่คิดครับ
เด็กไม่คิดเด็ก2ก็เหลือ4
แต่เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวพี่เขาไปเอาตังค์กับพี่เขา
เหลือเท่าไหร่4ผู้ใหญ่ใช่ไหม
1 2 3 4 มอไซค์มีป่ะเนี่ย
4ผู้ใหญ่ 80 บาท ท อนยี่ครับทอนยี่ thank you
ขอบคุณมากนะคะ อากาศเย็นมากเลยเนาะ
โอ้ธุรกิจดีนะขึ้นยี่ลงยี่เลย เดี๋ยวขอคิวไว้คันหนึ่ง
บายบาย
มาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้ก่อน
วินขึ้นมา2,000วิน
มานี่คนก็เขาคืนจะมาแล้ว
นุ่นเริ่มมาแล้วนุ่น
เมื่อมาแล้วจะว่าขอถ่ายจับเดียวจะสาว
เดิน มาแล้วนะ
ป้าอ้อยมอง แม่หันมา
อุ้ย
นี่ต้องมาจะต้องมาถ่ายด้วย
ดู
จริงๆด้วยมันต้องใส่ชุดแมวแมว พวกเรามาถ่ายกับป้านี่
หันหน้ามาตอนนี้กำลังวิดีโออยู่นะมา
มาทุกคนเลยสวัสดีตอนนี้เรามาถึงยอดจุดม่อนแจ่มแล้วนะคะเรามากับใครบ้างนี่
เราถึงม่อนแจ่มแล้วนะครับ
อะไรนี่
อันนี้ม่อนแหลม
เอ้
ไม่เอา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 
ย
นั่งดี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 
นี่มองกล้องมองกล้อง
หล่อมากฝรั่งน้อย
ดูบรรยากาศนะครับด้านหลังเป็นทะเลหมอกครับ เราลงไปฝั่งนู้นสิ
หมอคง หมอคง โอ้โหอย่างรอเลยนะ
อันนั้นไม่เอาค่ะขยะ
ไอ้นี่ล่ะไอ้ไปไหนล่ะ ไอ้ฟ้าไปไหนล่ะ หวานค่ะวิดีโอค่ะ นายตอนนี้มาม่อนแจมนายมาม่อนแจมบอ
ค่ะกันมื้อนี้มาหม่อนแจ่ม
ม่อนบอ
มาค่ะ
มายัง มากับไผล่ะ
กับลูกสาวลูกเขยเนาะ
นี่ ดูกล้องเรา
อิงก็อยากเข้ากล้องเหมือนกัน
หนักมาก ไม้มันยาวใช่
อ้าวไปทำไมตรงนั้นล่ะ
ป้าเรายังไม่ได้นั่นเลยม่อนแจ่มเลยนะมี
นี่วิดีโอมา เดี๋ยวเดินไปตรงนั้นค่อยถ่ายรูปนิ่ง
ลาตินมานี่ลูกครอบครัว
นี่
มา
จะได้ว่าลูกครอบครัวมากนะ แล้วก็ชอบ
ว้าว so beautiful
เดี๋ยวมามีรอก่อน เดินเสมอกันเนี่ย
my god
โอ้โหดูวิวนั่น
ไม่ได้แล้วพี่ดาว
ใช่
พร้อมสุข
ต้นนางพญาเสือโคร่ง มันจะออกดอกเป็นชมพูคล้ายซากุระ นี่จะได้ใส่ชุดแบบนี้ไหม
ตอนแรกว่าจะพาไปนอนนู่นนะตอนแรก
โอ้ย แป๊บเดียวก็โตใส่เป็นที่ระลึก
โอ้โห
ใช่ นู่นนู่นเห็นไหม
น้ำ
นาตินเห็นไหมนาตินจับมือป๊าป๊า เห็นรถด้วยเนาะ มันมีเป็นบ้านพักเยอะเลย
เอาคุยกันภาษา พ่อลูก
ได้อารมณ์มากเลยปะ
กินไหมลูกน้ำ น้ำกินให้หมดนะ
สดๆจากซอยเลยนะคะ
บรรยากาศข้างๆก็จะเป็นร้านอาหารนะครับนี่ ชมวิวติ้วแฟร์
มาเรามาดูสวนดอกไม้กัน เลย โอ้โหสวนดอกไม้เหรอเนี่ย
โอ้มีสวนดอกไม้ด้วย
ไปเจ็ด
ค่าบำรุงไร่อ่ะ20มามีจกเงินหน่อย เด็ก10 2 4 6 8 100พอดี เห็นไหมอ่ะ มีแต่แบงค์พัน
เหมือนกันเลย
ป้าอ้อยดึงให้หน่อยครับมีแบงค์ร้อยไหมไม่รู้
เหมือนกันเลยป๊าป๊ามีแต่แบงค์พัน
โอ้นี่
หนูมีแต่แบงค์พันนะ
ผู้ใหญ่4เด็ก2 100พอดีไปเข้าไป สวยมากเลยตรงนู้นตรงนู้น
ป้าไปถ่ายข้างบนหนู
นี่ตรงมุมนี้ มองกล้องขวามือ
เอามาถ่ายด้วยกัน
นี่ขวามืออยู่นี่นี่บ๊ายบาย
ทุกคนทุกคน
ไปนู่นเราไปตรงนู้นเลย ไปกล้องใหญ่ดีกว่า ไปนู่นเลยมานี้ไปนู่นก่อนค่อยมาตรงนี้
เดี๋ยวระวังนะลูกแม่จะ
ว้ายลื่นลื่น อุ้ยเกือบพัง
แม่
ตรงนี้สวยอ่ะ
ขอถ่าย
มี
ป้าอ้อยระวัง
โอ้โหลื่น
ผู้ชายไม่เป็นไรผู้ชายหล่อลื่น
โอ้โห ตรงนี้สวยอ่ะ
เราไปด้านซ้ายนู่นเลยไปก่อน
กลับได้ปะเนี่ย
มามีไปด้านซ้ายสุดเลยนู่น ระวังให้คุณพี่เขาถ่ายรูปก่อน
นะเนี่ย
สวัสดีครับเราก็มาถึง ม่อนแจ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ม่อนแจ่ม ตรงนี้วิวดีมากเลยมี เป็นทะเลหมอกนะครับทะเลหมอกอันนี้เป็นคนไทย เกิดที่เมืองไทยครับนี่ดูทะเลหมอกด้านหลังม่อนแจ่มนะครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลยป้าถ่ายรูปนิ่งเลย
ครับนี่ม่อนแจ่มนะครับพายายแล้วก็เด็กๆและคุณป้ามาด้วยนะครับ นี่เราอยู่กันที่ม่อนแจ่ม แจ่มมากเลย
ต้นข้าวนะคะเจด้าต้นข้าว
เดี๋ยวอันนี้ต้นข้าวเหรอ
ดูด้านหลังครับแจ่มจริงๆที่นี่ ม่อนแจ่มโยโย่ ไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่
ถ่ายบ่ได้มาเราต้องถ่าย